สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่จะมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้ ก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม หรือว่า ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับหลายๆท่านที่อาจจะมีทรัพย์สินที่เสียหาย แล้วก็แสดงความเสียใจเกี่ยวกับชีวิตบางชีวิตที่ อาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ต่อหรือบางคนที่ต้องได้รับการบาดเจ็บนะคะ ก็ขอให้พลังงานความรักนะคะ ส่งถึงพวกเขาส่งกลับสู่ Source แล้วก็ช่วยเยียวยารักษาคนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้หายดีนะคะ ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่หลายๆคนถามตู่มาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ เพราะช่องชุมชนต้นแบบ ห้า ดี เนี่ยก็ชัดเจนมาตลอดในเรื่องของการคัดแยกพลังงาน วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดเพิ่มเติม ไม่ได้เป็นการที่มาตอกย้ำหรือว่ามาซ้ำเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นะคะ แต่ก็อยากมาพูดตามสิ่งที่เราได้ทราบมาจาก Higher Self เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าตอนเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ใช่ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการคัดแยกพลังงานแล้ว แต่ต้องบอกว่า มันยังไม่ได้เริ่มต้นจริงๆ มันเป็นแค่การซ้อม อันนี้ถ้าใครคิดว่ามันรุนแรงหรือว่าเป็นการซ้ำเติมมากเกินไปก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ตู่พูดตามสิ่งที่ Higher Self บอก มันเป็นการซ้อมค่ะ ซ้อมเหมือนเรากำลังซ้อมหนีไฟอะ แล้วกำลังดูสถานการณ์ว่าระหว่างที่เราซ้อมอะ เรามีปฏิกิริยายังไง เรามีสติมีความคิดยังไง มีการลำดับความสำคัญยังไง เราเห็นแก่ตัวไหม เรามีสภาวะแบบไหน ความกังวลของเราอยู่ระดับไหน นี่คือการซ้อมให้ทุกคนเห็นสถานการณ์จริง ซึ่งการซ้อมเนี่ยถามว่าเขาทำไปทำไม มันทำให้พวกคุณเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณตอนนั้น มันทำให้พวกคุณเห็นพลังงานที่แท้จริงของคุณตอนนั้นเลย ถ้าใครที่อยู่ใน แถบๆกรุงเทพ ค่อนข้างจะโอลหม่านพอสมควร แถบๆเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดที่ติดอยู่กับพม่าก็อาจจะโอลหม่านพอสมควรเหมือนกัน แต่สิ่งที่ตู่เห็นเนี่ย ในบริเวณกรุงเทพอ่ะจะค่อนข้างเห็นพลังงานของคนรอบตัวพอสมควรเลย ว่าเขามีความคิดแล้วก็สติปัญญาการตัดสินใจพลังงานของเขาเป็นแบบไหนเขาเห็นเลย ถ้าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวเขาจะวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่เพียงคนเดียว แล้วก็จะไม่สนใจว่าคนรอบข้างจะเป็นจะตายยังไง ถ้า เขาเป็นคนที่เกิดมาเป็น light worker จริงๆ จิตของเขาจะค่อนข้างสว่าง คิดถึงแต่ผู้คนรอบตัว พยายามที่จะช่วยเหลือ support ผู้คนอื่นเสมอ ให้คุณดูว่าคุณเป็น type ไหน แล้วคุณต้องปรับจูนอะไรบ้าง คุณชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็นเมื่อวานนี้หรือเปล่า เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้น และตอนนั้นเนี่ยคุณคิดกังวลเรื่องอะไรอยู่ กลัวการเสียชีวิต หรือว่ากลัวการสูญเสียทรัพย์สิน ข้าวของวัตถุอยู่หรือเปล่า หรือกังวลเกี่ยวกับครอบครัว กลัวเกี่ยวกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก กลัวนู่นกลัวนี่ ระหว่างที่คุณกำลัง วิ่งหนีเหตุการณ์แผ่นดินไหวอยู่หรือเปล่า นี่คือตัวอย่างที่ทำให้คุณเห็นตัวเองได้ชัดค่ะ บางทีการที่คุณนั่งอยู่หน้าคอมแล้วฟังคลิปคุณอาจจะคิดว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ฉันจะสามารถประคองสติฉันได้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย คุณอยู่ในสนามจริงๆแล้วอะคุณจะรู้ว่าตัวเองติดอะไรอยู่ในตอนนั้น ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าตอนนั้นคุณวางใจกับจักรวาลได้แค่ไหน คุณสามารถคิดวิเคราะห์เหตุการณ์ได้แค่ไหน คุณสามารถช่วยเหลือผู้คนอื่นได้แค่ไหน คุณมีสติแค่ไหนเมื่อมันเกิดขึ้น สิ่งที่ Light worker หลายๆคนต้องเป็นในขณะที่สถานการณ์พวกนี้กำลังจะเกิดขึ้นบนโลก สติของคุณสำคัญที่สุด การนำพาให้ผู้คนรอดจากจุดๆนั้นสำคัญที่สุด และความวิตกกังวลการกลัวการเสียชีวิต การที่คุณกังวลเกี่ยวกับครอบครัวและคนที่รัก มันจะต้องไม่เหลือแล้วในตอนนั้น คุณต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียว โดยที่การก้าวของคุณน่ะ มันคือการช่วยเหลือ มวลมนุษย์ที่อยู่รอบข้างของคุณอยู่ นั่นคือเจตนารมณ์ของเบื้องบนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มันเกิดขึ้นครั้งเนี้ย มันไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับทุกชีวิตมาก เพราะมันเป็นแค่การซ้อม แต่อาจจะมีบางชีวิตที่จะต้องสูญเสีย อันนี้ก็อาจจะทำให้ทุกคนพลังงานตกด้วย นอกจากเป็นการซ้อม มันยังวัดระดับความวางใจของเรา แล้ววัดระดับความตระหนักรู้ของเราว่า เราจะไม่ทุกข์กับเหตุการณ์นี้ได้ไหม เราจะวางได้ไหม เราจะปลงได้ไหม หรือว่าเราจะสั่นสะเทือนเชิงลบไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย ตื่นตระหนกไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย บางคนไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ แต่พอเห็นสถานการณ์ปุ๊บจิตตก รู้สึกสะเทือนใจไปด้วย รู้สึกว่าพลังงานตกไปด้วย หวาดกลัวไปด้วย สิ่งที่เราทำได้ค่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ คือการตั้งมั่นอยู่ในสติของตัวเอง ถึงเราจะเป็นผู้ที่อยู่ภายนอกแล้วมองผ่านหน้าจอ และได้รับรู้เรื่องราวเหตุการณ์นี้ผ่านภายนอกเท่านั้น แต่พลังงานของคุณก็สำคัญกับสนามพลังงานของโลก โลกเป็นโครงข่ายทางพลังงานค่ะ ทุกคนคือ point ของพลังงานทุกจุดที่ส่งต่อหากัน ถ้าทุกคนพลังงานตก มันส่งผลกับทั้งสนามพลังงานของโลกทันที เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่คุณต้องทำคือดึงพลังงานตัวเองขึ้น ให้อยู่ในความรักที่ไร้เงื่อนไขจริงๆ คือคุณสามารถส่งความรักให้กับเพื่อนมนุษย์ และก็วางใจกับแผนการของจักรวาล คือไม่อยากให้ทุกคนโกรธโทษว่ามันเป็นเรื่องของฝ่ายไหน ฝ่ายมืดหรือเปล่า หรือว่าคนสร้างหรือเปล่า หรือว่ามันจะเกิดภัยพิบัติของโลกแล้วจริงๆ มันจะเกิดวันสิ้นโลกแล้วจริงๆหรือเปล่า อยากให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันค่ะ อย่าโกรธอย่าโทษใคร ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญ และเราต้องผ่านมันไป แค่คุณดูว่าตรงหน้าที่คุณเห็นเนี่ย คุณจะผ่านมันไปได้ยังไงก็พอ แต่ไม่ต้องไปตื่นตระหนก ไม่ต้องไปส่งพลังงานลบไปให้ทุกเหตุการณ์ อย่างที่ตู่บอก เรากำลังอยู่ในกริดของพลังงาน อยู่ในโครงข่ายของพลังงานที่ทุกคนคือ point ที่นำทางให้กับทุกเส้นสาย ทุกดวงจิตในสนามพลังงานโลกนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนมีส่วนสำคัญ ทุก point ในกริดนี้มีส่วนสำคัญหมด คุณไม่ควรส่งพลังงานลบหรือความกลัวออกไป หรือการสั่นสะเทือนเชิงลบออกไป คุณจะต้องส่งพลังงานของความรัก ส่งต่อให้กับผู้คนและความวางใจ ให้รู้ว่าทุกๆสิ่งที่มันเกิดมาเนี่ย มันเกิดมาเพื่อสร้างบางสิ่งใหม่ และเพื่อปรับพลังงานบางอย่างบนโลกนี้ให้ดีขึ้น อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับหลายๆคนนะคะ อยากให้ผ่านสถานการณ์พวกนี้ไปด้วยกัน เพราะมันจะเป็นช่วงหนึ่งที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้ค่อนข้างเยอะ และมันจะหนักขึ้นกว่านี้ มันเป็นความจริงที่เราต้องยอมรับค่ะ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่คุณทำได้คือแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าให้ได้ เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมพลังงานของคุณให้ได้ ยกระดับจิตของตัวเองให้ขึ้นมาให้ได้ เพราะที่ตู่ต้องทำงานคาราวานอยู่ตอนนี้มันก็เหมือนเป็นการปรับพลังงานพื้นที่บางพื้นที่ แล้วก็ปรับพลังงานผู้คนให้เขามีจิตที่สูงขึ้นมาจากเดิม คือละวางจากความกลัวลงได้ นี่ก็เป็นสาเหตุของการทำงานของเราเหมือนกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่งขอให้ทุกคนนะคะ กลับสู่ Higher Self ของตัวเอง ฟังสัญชาตญาณภายในของตัวเอง ถ้าคุณฟังสัญชาตญาณภายในหรือว่า อาการที่เรียกว่าปิ๊งแวบ หรือว่าความรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าอยากไปที่นี่จัง ปกติเนี่ยฉันไปร้านนี้เป็นประจำ แต่วันนี้อยากไปที่อื่นมากกว่า มันเป็นเพราะว่าเขากำลังทำให้คุณไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย คุณนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกที่จะฟังสัญชาตญาณภายใน แต่ที่ตู่เรียกก็คือ Higher Self ของตัวเองที่เขาพยายามจะเตือนเราอยู่ ฝึกที่จะฟังตัวเอง ฝึกที่จะรับรู้ความรู้สึกถึงภายในว่าวันนี้คุณต้องการอะไร คุณอยากไปที่ไหน ถ้าอย่างตัวเองอะ Higher Self ส่งไปอยู่ที่อื่น ที่ไม่ใช่กทมในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ มันก็ทำให้เราไม่ต้องเผชิญสถานการณ์เหล่านั้น เพราะ มันอาจจะไม่ได้อันตรายกับชีวิตเรา แต่มันจะมีผลกับพลังงานของเรา และมันจะมีผลกับพลังงานของคนรอบตัวเรา ที่เรากำลังตรึงสนามพลังงานของโลกนี้อยู่ กำลังตรึงโครงข่ายพลังงานของโลกนี้อยู่ เพราะฉะนั้น Higher Self เนี่ยเขารู้ว่าเรามีพลังงานที่กำลังดึงคนอื่นขึ้น มันก็ไม่ใช่แค่ตู่คนเดียว Light worker ที่เขาสามารถ connect Higher Self ได้ แล้วเขาฟัง Higher Self ได้ว่าวันนี้ Higher Self อยากให้อยู่ที่ไหน ให้ไปทำอะไร ถ้าเกิดเขาเชื่อแล้วเขาฟังอะค่ะ เขาก็จะไม่ต้องเผชิญสถานการณ์เหล่านี้ แต่ถ้ามันต้องเผชิญเนี่ย เป็นเพราะว่าวาระของเขาเนี่ยจำเป็นต้องไปอยู่ที่นั่น เพื่อช่วยบุคคลรอบตัวบุคคลที่นั่น ให้สามารถรอดจากทุกสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับวาระของ Higher Self แต่ละคนว่าเขาจะจัดสรรให้เป็นในรูปแบบไหน จึงขอให้ทุกคนฟังเสียงภายในของตัวเองให้เยอะขึ้น ฟังเสียง Higher Self ของคุณให้เยอะขึ้นว่าเขาต้องการให้คุณไปที่ไหน หรือว่าทำอะไร วันนี้มันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สนามจริงให้คุณเห็นแล้วอะ ให้คุณดูว่าคุณติดตรงไหนแล้วแก้ไขตัวเอง อย่าปล่อยให้พลังงานตกกับสถานการณ์นั้น คุณคือ Light worker คือคนที่ลงมาเพื่อเป็นแสงสว่าง คุณจะทำให้แสงสว่างของคุณมืดลงเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องฉายแสงแม้เวลาที่คนอื่นเขากำลังมืดให้ได้ คุณจะต้องฉายแสงแม้เวลาที่ชีวิตของคุณกำลังยากลำบากอยู่ให้ได้ นี่คือสนามรบบนโลกมนุษย์รูปแบบหนึ่งเลย คุณไม่ได้รบกับผู้คน แต่คุณกำลังรบอยู่กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณก็ไม่ได้รบด้วยอาวุธ อาวุธของการรบครั้งนี้อะค่ะ มันคือพลังงานของความรัก พลังงานของการวางใจ พลังงานของความสงบ และพลังงานของสติ ที่คุณต้องมี เพราะฉะนั้นขอให้ Light worker ทุกคนถือพลังงานทุกพลังงานนี้ไว้ แล้วนำทางตัวเองให้ได้ นำทางคนอื่นให้ได้ ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไร ขอให้คุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อให้โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่านี้ ไม่อย่างนั้น ถ้าวันนี้ค่ะ เราปล่อยให้โลกเป็นแบบนี้ต่อไป มันอาจจะแย่กว่าที่คุณเห็นก็ได้ วันนี้มันยังทัน วันนี้คุณยังปรับพลังงานตัวเองได้ทัน มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้สถานการณ์ที่รุนแรง ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกัน ปรับพลังงานตัวเอง ให้อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น และไม่ทำให้สนามพลังงานของโลกเนี่ย มันดิ่งลงไปมากกว่านี้ นี่คือคำเตือนจากเบื้องบนแล้วนะคะ ทุกคนว่าเราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเลือกทำพลังงานตัวเอง หรือว่าเราจะปล่อยให้ตัวเราเองเป็นแบบนี้ไปตลอด แล้วก็ให้สถานการณ์บนโลกอ่ะมันทำลายตัวคุณเอง และทำลายคนรอบข้างของตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณพอที่จะทำพลังงานตัวเองได้ ทำไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อย่าส่งพลังงานลบ เข้าสู่สนามพลังงานของโลกในตอนนี้ พยายามดึงสติ ประคองสติตัวเอง ไม่ว่าคุณจะพบเจอสถานการณ์นั้นด้วยตัวเอง หรือว่าการมองผ่านหน้าจอและข่าวสาร ประคองพลังงานตัวเองเอาไว้ค่ะ ใครที่บ้านเรือนเสียหาย ข้าวของเสียหาย ให้คุณแก้ปัญหาไปตามสเต็ป แต่ให้แก้ปัญหาแบบไม่กระวนกระวาย พลังงานไม่ตก ทุกอย่างมันแก้ไขได้ ทุกอย่างมันเป็นแค่วัตถุ เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ ขอให้วางใจกับทุกสถานการณ์ คนที่มองผ่านหน้าจออย่าส่งพลังงานลบเข้าสนามพลังงาน ให้คุณประคองพลังงานของคุณไว้อยู่ในระดับของความรัก ความเมตตา ที่ส่งต่อให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้นึกถึงว่าทุกคนคือโครงข่ายทางพลังงาน คือกริดทางพลังงาน ที่คุณจะส่งต่อพลังงานของคุณผ่านกริดนี้ให้ผู้อื่นเสมอ และ Light worker ทุกคนจะมีพลังงานที่สูงกว่าบุคคลทั่วไป เพราะฉะนั้นคุณถึงเกิดลงมาบนโลก เพื่อนำพลังงานของคุณเนี่ยมาดึงพลังงานคนอื่นด้วย ดึงขึ้นนะคะ ไม่ใช่ดึงลง เพราะฉะนั้นคุณอย่าดึงพลังงานคนอื่นลง เพราะถ้าเกิด Light worker เนี่ยลงมาเป็นแสงสว่าง แต่ดันดึงพลังงานคนอื่นด้วยความกลัว มันก็จะทำให้พลังงานของโลกไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้คุณต้องดึงพลังงานตัวเองขึ้นมาเพื่อดึงคนอื่นขึ้นด้วย พลังงานที่คุณต้องมีคือความรักที่ไร้เงื่อนไข และความรักที่เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นอย่างแท้จริง โดยปราศจากความกลัว วินาทีนี้ให้คุณกลับไปดูว่า เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคุณยังมีความกลัวอยู่หรือเปล่า ถ้ามีรีบแก้ไขตัวเองด่วนเลยค่ะ ความกลัวนั้นมันจะเป็นอุปสรรคในอนาคตของคุณที่คุณต้องปฏิบัติภารกิจจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสารหนึ่งที่ตู่อยากจะมาพูดให้ฟังเนาะ อาจจะไม่พูดนาน เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้กลับไปตกผลึกตัวเองเยอะๆ แล้วก็เป็นข้อความสั้นๆที่อยากจะฝากเอาไว้ว่าให้ทุกคนวางใจ แล้วก็ทำพลังงานตัวเองให้ได้ในช่วงเวลานี้ มันเป็นแค่คำเตือน และมันเป็นแค่การซ้อม เหตุการณ์จริงๆมันหนักกว่านี้มากค่ะ มันหนักกว่านี้มากๆเลย แล้วมันก็สูญเสียมากกว่านี้ เยอะเลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆมากๆ ยังไม่ถือว่าเริ่มด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกปลงตั้งแต่วันนี้เลยอะค่ะ ฝึกวางตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ว่าวัตถุทรัพย์สินเงินทอง เพื่อนฝูงครอบครัว แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง เรายังต้องวางลง และมีสิ่งเดียวที่เราทำได้อะค่ะ คือประคองสติและนำทางตัวเองและคนรอบข้างไปให้ได้ ในทุกสถานการณ์ วันนี้ลองฝึกตัวเองนะคะ วันนี้ลองปรับพลังงานตัวเองดูเนาะ ตู่ถึงบอกว่าเราไม่มีเวลาแล้ว มันไม่มีเวลาที่จะประวิงกับอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องงานที่เชียงใหม่ก็ยังดำเนินต่อนะคะ งานคาราวาน ตู่จะทำจนกว่า Higher Self เขาจะบอกว่าพอแล้ว แล้วก็อาจจะมีการเปิดระบบบางอย่างบนโลกเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตู่ก็ยังทำหน้าที่ตัวเองในการเดินทางไปปรับพลังงานที่ต่างๆต่อไป จะยังไม่มีการ stop งานคาราวานแต่อย่างใดนะคะ ถ้าท่านไหนที่อยากเข้าร่วมปรับพลังงาน หรือว่าอยากจะ support ก็สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ของชุมชนต้นแบบ ห้า ดี ได้เหมือนเดิม แล้วสำหรับใครที่งบประมาณไม่ถึงจริงๆ มีไม่ถึง ตู่ก็เปิดโอกาสให้กับคนที่อยากจะเข้าร่วม แต่คุณอาจจะไม่มีปัจจัยตรงนี้นะคะ ก็ไลน์มาคุยกันได้ว่ามันจะได้แค่ไหนนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่พยายามที่จะให้ทุกคนแล้ว ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับคนที่ไม่มีจริงๆ แล้วคุณอยากเข้าร่วมปรับพลังงาน ปรับจิตสำนึกของคุณนะคะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์นะคะ ของเมื่อวานนะคะ และอาจจะได้รับความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็การสะเทือนใจนะคะ ขอให้ทุกคนกลับมาอยู่ที่สติของตัวเองนะคะ และขอให้ Higher Self ของทุกคนคุ้มครองทุกคนเสมอนะคะ อยู่ในคลื่นความถี่ของความรักนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจคอร์สเรียน แปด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  สี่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  และ หนึ่ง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  Connect to Higher Self หรือสนใจเข้าร่วมชุมชน ห้า ดี Twin Flame Community หรือเช็คพลังงาน Twin Flame ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ห้า ดี underscore model community แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ของ ไลน์ หรือว่า Facebook ตรงๆ ได้ที่ข้างล่างคลิป ทั้งตรงข้อมูลเพิ่มเติม และก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ของทุกคลิป เพื่อติดต่อมายังชุมชนต้นแบบ ห้า ดี นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ